เฮ้ยเหี้ยช้า
I will be your shield in the fiercest battle. I'll defend you from all these arrows, and the sword I wield will keep you from danger. Let me be your shield.
Yeah, let's go. Let me be your shield, let me be your shield. Let me be your shield, let me be your shield. Let me be your shield, let me be your shield. Let me be your shield, let me be your.
เช้านี้เป็นไงครับ
อากาศดี 19 องศา
เมื่อคืนนอนกับใคร
นอนคนเดียวกับใจเหงา
เดียวกับใจเหงาๆนี่ให้ดูที่พัก มันก็คือตรงนี้มันมาตรงม่อนแจ่มได้ใช่ไหม
ใช่ มันเส้นเดียวกันแหละ แค่แยกไปม่อนแจ่มน่าจะอยู่
ม่อนทั้งหลายอยู่ตรงนี้เลย นะครับ วิวข้างหลังผมดูดิ โคตรสวย แล้วก็เดี๋ยวก่อนกลับเราจะแวะที่ ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ ชื่อ Waterfall Coffee นะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟครับผม ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราวันนี้ จะ กลับแล้วกันแล้วนะครับ วันนี้วันที่4วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่มอสนี่พี่มอสของเรา Let's go โน้มไปข้างหน้าปุ๊บ แล้วก็ล้ม <laughs> โอ้อากาศเย็นนะ
อากาศเย็น 22 องศา
ดีมากๆ
ถนนลื่นปะเนี่ย
ไม่ลื่นไม่ลื่น แต่อย่าเทเยอะนะอย่าเพิ่งเทเยอะ ยางยังไม่ร้อน ถนนมันยังชื้นๆอยู่
เสียว หวาดระแวง
<laughs> แหยงแหยงเขาเรียกว่ายังแหยงอยู่ ซ้ายซ้ายลองซ้าย มีรถจอดอยู่ซ้ายมือระวังนะครับ ด้านซ้ายเป็นวัดเทพารามสวยมาก โค้งหนักนะโค้งหนักนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเหมือนมาผิดทางปะวะ อยู่ไหนอยู่ไหนเอา ออกซ้ายออกซ้ายนี่นะ ออกซ้ายนี้ซ้ายนี้ เฮ้ยไม่ใช่กลับเหอะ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 
อ๋อ
เฮ้ยทำไมมันให้ไปตรงนั้นวะ เออมันมีทางแยกเข้าไปทำไมตอนแรกมามันไม่มีวะ กูงงเลย อยู่ดีๆก็มีเฉยมันก็มีทางแยกให้ไปเฉยเลย นี่เลี้ยวขวาเนี่ย
อ๋อ ลงดินเนี่ยนะ เออเอา
เฮ้ยเหี้ยช้าง
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ช้างมีควาน
โอ้โหตกใจ
ไม่เป็นไรช้างมีควานช้าง ถ้าช้างไม่มีควานละมึง
โอ้โหตกใจเลย นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟ Water ไม่ใช่ ชื่อว่า Waterfall Camp Waterfall Coffee Camp นะฮะ
Waterfall Coffee Camp
ใช่ ให้ดูครับให้ดูนี่คือ ร้านกาแฟนะครับพี่เดินเข้าไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมดูนี้ก่อน
君の虜になってしまう。
เดี๋ยวดูวิวดูวิวนี่ผมพาเพื่อนๆไปดูวิวแวะมากินกาแฟกันได้ ลุงตรงนี้มันเป็นที่พักด้วยใช่ไหมครับ มาพักกันได้นะครับ กังสดาวรีสอร์ท กังสดาน กังสดานรีสอร์ทโอ้โหดูดิเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห โอ้โห
กูต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว What the fuck
เฮ้ยแต่มันสวยจริงดูดิเห็นไหม
โอ้โห ตอนลงไม่เท่าไหร่นะครับ
ตอนขึ้นนั่นแหละชิบหาย
หนักกว่าบ้านรัฐไทยอีกนะฮะ
เย้เบีย
เดี๋ยวเล่นมุกก่อน
ว่า
อ้าวก็ลุงเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากขึ้นมาแล้วไม่อยากเดินเขามีรถเลียนแบบลงไปรับ
รถอะไรพี่
รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
ว้า โคตรจัง คือถ้าเกิดเพื่อนๆมาก็ search มานะครับว่า WTF Coffee Camp นะครับทางเข้ามันก็จะเหมือนเป็นทางคอนกรีตหน่อยๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่พักเฟี้ยวนะ ดูดิเพื่อนที่พัก สวยมาก ตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนน่าจะเป็นโซนที่พักนะครับ เหมือนลมพูลวิลล่านะ แล้วก็มองออกไปมันก็จะเป็นวิวของน้ำตก กลางคืน ก็นอนฟังเสียงน้ำตก สุดยอดมาก
แล้วเราก็พิชิตยอดเขา อากินะได้แล้ว
เออ โอ้โหสุดยอด ดูดิ โคตรสวย โอ้โห สวยมากเลยเพื่อน สุดยอด ดิ โอ้โห ไงเพื่อนๆเจ๋งนะ คือบรรยากาศดีมากนะ มาช่วง ปลายฝนต้นหนาวหรือว่ามาหน้าหนาวนะครับ บอกเลยว่า ถ้าเกิดหน้าหนาวตรงนี้มันจะเป็นหมอกเยอะๆเลยอากาศเย็นมากอากาศดีมากมานั่งจิบกาแฟชิลๆนะครับผมมานั่งฟังเสียงน้ำตกหรือว่าใครที่อยากจะมาพักนะครับ ก็มากันตรงนี้ได้เลยนะฮะชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพให้นะฮะ แต่บอกเลยว่าดีมากๆ ไปเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ดูบรรยากาศรอบๆของ Waterfall Coffee Camp นะฮะไป Let's go วู้ เฮ้ยทำไมมันให้เลี้ยวขวาวะ ถามพี่โอก่อน เดี๋ยวจอดตรงสามแยกก่อน ไม่เป็นไร พี่โอ มันให้เลี้ยวขวา เข้าเมืองมันเลี้ยวซ้าย แต่มันให้เลี้ยวขวาไม่รู้
เข้าเมืองเลี้ยวขวา
เหรอ ไปพี่ไป มีรถสวนมีรถสวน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  ลงลงเอ้ยรถสวนรถสวนรถสวนอย่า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  ลงเลยลงเลย
ที่เรามาโหลดรถกันได้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ แวะปั๊มนี้ป่ะหรือว่า
หน้าเลย
ทางหน้านะ เดี๋ยวอีก20 นาทีไอ้ไมค์มันจะแวะกินข้าว
เออเดี๋ยว
อยู่เป็นทางผ่านทางผ่าน
น้ำมันมีป่ะ
ผมเหลืออยู่
เออไป
พี่เหลือป่ะ เหลือใช่ป่ะ
ได้อีก1,500 กิโล
เท่าไหร่นะ
1,500 กิโล
1,500 กิโล ไปขี่รอบโลกเหรอ
เอาขึ้นรถบรรทุก
กูเหลืออีก5,000 โลอ่ะ
พี่บอลบอกว่าเหลือ5,000 โล เขาบอกเหลือ5,000 โล 5,000 โลพังนะ งั้นเดี๋ยวค่อยแวะตอนระหว่างทางนะปตท.อ่ะ รถอย่างเยอะเลยในตัวเมืองเชียงใหม่ ดูเฮ้ย บอกแล้วคอนเซ็ปต์ผมเวฟได้ผมก็ได้ โอ้โห เชียงใหม่ลำพูน เฮ้ยระวังระวังระวังไอ้มอไซค์มอไซค์ นี่ไง10 ล้อ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาข้างหน้า เฮ้ยเดี๋ยวนี้เริ่มเห็นฝรั่งเต็มแล้วนะ แวะกินข้าวครับ
ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่กันเป็นที่เรียบร้อย
ร้านอาหารเหนือ เฮือนม่วนใจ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 หวนม่วนใจโอ้ตอนนี้เหนื่อยแล้วงอมแล้วไปกินข้าวดีกว่าปะ ไปครับ เดี๋ยวอีก2 กิโลเมตรเราเลี้ยวซ้ายนะ เพราะว่าอีก2 กิโลเมตรเนี่ย ตรงกรุงเทพอ่ะเราไปป้ายกรุงเทพ
โอเค พี่โอเลี้ยวซ้าย
พี่โอตรงเราเลี้ยวซ้าย
กรุงเทพอีก354โล
ดีครับ
สวัสดีครับไปไหนกันครับ ไปไหนกันครับ กรุงเทพ เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันครับเข้ากรุงเทพเหมือนกันครับ ครับผมไป
เอาเลยแสงแล้วหักโค้งเลย เข่าเช็ดพื้น
กลัวรถจะเช็ดพื้นก่อน
<laughs> กูเช็ดมาแล้ว <laughs> สอบเช็ดพื้น
<laughs> สะอาดเลย โอ้ รถคว่ำเหรอ
คว่ำเลย
หลับในเปล่า
น่าจะหลับในนะคว่ำขนาดเนี้ย เหมือนลงไปข้างทางเลยอ่ะ
แบบ แรด
เหมือนหักลงไปเลย
กำลังเข้านครสวรรค์แล้ว
นครสวรรค์ ที่เก่าเวลาเดิม คุ้นๆยังไงก็ไม่รู้
เอ้ยตอนล่าสุดถ้าเกิดอย่างนี้เราไปไหนมาวะแม่กำปองวะ เอ้ยไม่ใช่เดหรือว่าน่านวะน่านเด
น่านนะ น่านใช่เรากลับมาจากน่าน
แต่เรากลับอีกเส้นหนึ่งนี่
เราก็ผ่านนครสวรรค์อย่างเงี้ย
ข้างหน้าด่านข้างหน้าด่านช้าๆ
ต่อแถวกันเข้าด่าน
อะไร นี่อยู่นี่อยู่นี่
ได้ครับได้ครับ <laughs>
สิงห์บุรีหูเขาขับโคตรไวเลย
ขับไวมาก มึงเสียเกียรตินะเนี่ย
ไปครับ ตาม โอ้โห เจอเวอร์ซิตพันครับเพื่อนๆโอ้โห ของจริง ไม่ยอม <laughs> เดี๋ยวก่อนเลยรอบหน้าชวนเขาออกทริปเลยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดจอดปั๊มเดียวกันนะ <laughs> ไป แล้วเราก็มาถึงจนได้นะครับกับ
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่ง
2 ทุ่ม กลับมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยยมมากก็ฝากทริปนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ก็
Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าทริปนี้สนุกแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันต่อไปทริปหน้าใช่ไหม
อยากให้เราไปไหนทำอะไร คอมเมนต์มานะครับ แล้วเราจะไป MotorGo Let's go.
Let's go.
Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up. Feeling like I'm Curry, how I'm ballin' on the West Road. If you told me back then, who I never would've guessed. Ay, on my way to that show, told them pipe down, I don't need no hoes. I've been out with my bros, even back then I knew I grow.